สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบเรียนคุณอัศวิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนหรือ บี เจ ซี นะครับ คุณสมพงษ์ปานเกล้ารองเลขาธิการครุสภา ครับ และคณาจารย์ทั้ง ห้าสิบ ท่าน โครงการนี้นะครับก็ เป็นโครงการที่จะนำครูเข้ามาพัฒนา ซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนแรกก็จะเป็นการ เทรนนิ่งครูนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีการ เฟ้นหาครูต้นแบบ ซึ่งในส่วนของครูเราจำนวนเกือบล้านคนนี้นะครับ ซึ่งอยู่ทั้งทุกส่วน โครงการนี้นะครับ จะ ทำให้คุณครูเนี่ยมี ทักษะ การสอนการเรียนการสอนที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งต้องขอบคุณทาง ทีมงานและทาง บี เจ ซี เป็นอย่างสูงที่ได้คัดสรรวิทยากรที่เก่งนะครับปรมาจารย์มาช่วยงานในวันนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ความร่วมมือในครั้งนี้ยังถือเป็นว่าเป็นการสนับสนุนการเตรียมความพร้อมที่จะให้พวกเราเข้าสู่ กระบวนการประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ว่าเราจะต้องรู้ว่าขณะนี้เพื่อนบ้านเราเป็นยังไง และตัวเราเป็นยังไง แล้วเราจะต้องพัฒนาตัวเราไปในด้านใดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง บี เจ ซี นะครับ และทางคณะกรรมการ ทางครุสภานะครับ ที่ได้กรุณา จัดโครงการอันนี้ขึ้นนะครับ และทางสพท.ก็พร้อมให้การสนับสนุนความคิดดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในด้านการศึกษานะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งครับตลอดระยะเวลาการฝึกอบรมใน แคมป์นี้นะครับ จะทำให้คุณครูทุกท่านได้เกิดทักษะการคิดการแก้ไขปัญหา และการคิดในเชิงสร้างสรรค์ รวมทั้งการส่งเสริมความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างครูเป็นอย่างดี จนทำให้เห็นภาพใหม่ของครูที่ต้องการ ซึ่งจะทำให้เด็กของเราเป็นเด็กที่ดี เก่งและมีคุณภาพนะครับ เป็นกำลังสังคมของประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ ขอบพระคุณครับ